ไว้ Mambo Mambo ไว้ Mambo หายใจลึกๆเตรียมชุดแรก side ขึ้นไป Mambo V ซ้าย T เว T เวแผ่นหลังก่อน cross behind side ขึ้นไป Mambo V T เว T เว cross leg curl L ชุดสอง chassé box step เดินสามเก้ายกเข่าในครัว เตะสองหันกลับมา lock back lock back มาหมุนได้หมุน leg curl chassé three way เดินหาในครัวเตะสอง ล็อกไป ชุดสาม walk lock ไป left wide หวานเจี๊ยบ baby มาหนึ่งถึงแปดนับในใจไว้ step เดินไป left wide baby step มี เดินซ้ายไปชุดแรกใหม่ V ขยับตัวหน่อย T เว ไป cross ขาซ้ายขึ้นไปแตะ Mambo V ขยับตัวไปถอยลงไป T เว turn ไป leg curl L ไป chassé box ขาซ้ายเดินหันหน้าในครัวตลอดเตะสองแล้วกลับมา lock back lock turn leg curl chassé สวยงามไปหาในครัวตลอดเข้าครัวก่อน ดีครับ ชุดสาม walk cross lock left wide ลงใจเย็นๆ baby นับหนึ่งถึงแปดไว้อย่าให้ไม่ถึงแปด หนึ่งถึงแปด ยกเข่า นับไว้ให้ถึงแปด ให้ถึงแปดอีกท่า ซ้ายขึ้นไปไหมไป V T เว แผ่หลังก่อน ไป ซ้ายขึ้นไหม ได้หรือยัง V Mambo T เว cross ไป leg curl L chassé box step เดินไป หาครัวตลอด หางล็อก ไป leg curl chassé box ขาขวาเดินยกซ้ายหาครัว ล็อก ชุดสาม walk cross lock walk ยก grapevine zigzag ให้ครบแปด baby step knee walk cross lock ไปเดินให้ครบแปด นับในใจไว้ ไป step knee ชุดแรกใหม่ซ้ายขึ้น ซ้าย mambo ซ้าย V สอง ทีเว ได้แล้วหรือยัง โอเค ขึ้นอีกรอบไป mambo V ขวา ทีเว turn cross ชุดสอง leg curl ไป chassé box ใจเย็นๆดีครับเตะ ล็อกสองย่ำสอง leg curl chassé box เดิน ยกเข่าหาครัว ล็อกสองแล้วชุดสาม walk cross lock walk cross lock ยก grapevine นับหนึ่งถึงแปด baby step knee หนึ่งถึงแปด walk cross lock จบชุดนี้แล้วผ่าบล็อกอย่างละฝั่ง baby หนึ่งถึงแปด step knee ชุดแรกข้างขวาชุดสองข้างซ้าย mambo V ทีเว turn ต่อด้วยชุดสอง leg curl L ซ้าย chassé box step เดินขวาหันหน้าครัว เตะสองออกมา ไป walk cross lock ยกเข่า grapevine ลง นับหนึ่งถึงแปด baby step knee ชุดแรกขาซ้ายซ้าย mambo V สอง move ไป ทีเว ดีครับไป cross leg curl L ไป chassé box เดิน step เตะ lock back lock back ชุดสามเดิน lock back grapevine baby step knee ไป ไป mambo ทีเว ทีเวไป ดีครับไป leg curl ไป chassé box เดิน ยกเข่าเตะ Lock back ชุดสามเดินไปเดิน Grapevine ไป Baby มาไป step knee ไป ชุดแรก ซ้าย Mambo V ได้หรือยัง T-way ด้านหลัง Leg curl L chassé box เดินหมุน step เตะสอง Lock back ชุดสาม walk cross lock เดินยกเข่า grapevine Baby หมุน step knee ชุดแรก ซ้ายขึ้นไป Mambo ซ้าย V ไป T-way ขาซ้าย Cross Leg curl ชุดสอง chassé turn box หมุนไป step เตะสอง Lock back ดีครับ walk cross lock walk grapevine Baby ไปไป step knee ชุดแรกซ้าย ไป Mambo V T-way ไป Leg curl L ไป chassé box เดินหมุนไป step เตะ double Lock back walk cross lock ยกเข่า grapevine turn Baby จบชุดนี้เราไปเอง step knee ขาขวาชุดแรกมาเองซ้าย Mambo ซ้าย V T-way ซ้าย Cross leg curl L ต่อ บล็อกเดินสามหาเข้าครัว เตะ lock back walk cross lock ชุดสาม grapevine ลงมา นับหนึ่งถึงแปด Baby Baby step knee ชุดแรกซ้ายขึ้น V ขวา T-way ขาขวา ตุบตุบตุบฟังเพลงไว้ cross ตุบตุบตุบ leg curl ตุบตุบตุบ บล็อกตุบตุบตุบหาครัว ล็อก walk cross lock ชุดสามหนึ่งสองยก อย่าเพิ่งยกก่อนไป Baby step ชุดแรกใหม่ ซ้ายหนึ่ง Mambo ซ้าย V T-way cross <laughs> Leg curl L chassé ลงไป หาครัวเตะสอง หันกลับมา lock back walk cross lock ขึ้นมาหนึ่งสองยก นับหนึ่งถึงแปดตลอดจะได้ไม่ผิด baby หนึ่งถึงแปด step knee หนึ่งถึงแปดชุดแรกใหม่ยืนยันชุดแรกใหม่ซ้าย mambo ขวา V T V leg curl L ชุดสอง หนึ่งสองสาม chassé box step เดิน ไป Lock back walk cross lock เดินนับหนึ่งถึงแปดตลอด หนึ่งถึงแปด baby หนึ่งถึงแปด ชุดแรกใหม่วนอีกรอบ โอ้โหมันยอดมากเลยสู้ๆพี่ลุง T V cross behind leg curl L อ่ะไป Lock back walk cross lock หนึ่งถึงแปด grapevine แล้ว baby หนึ่งถึงแปด side step ชุดแรกใหม่อีกสาม จบ อีกสามบล็อกจบหนึ่งถึงสามจบ ทีเวจบที่ชุดสามแล้ว mambo ไว้ cross leg curl นี่เพิ่งชุดสองอย่าเพิ่งจบจบที่ชุดสาม box ไป เตะ หันกลับ lock back ชุดสามเดินขึ้น หนึ่งถึงแปด grapevine baby จบที่ชุดสาม step knee แล้ว mambo ไว้ อ่า mambo ไว้วิว